คลิปนี้มาวาดรูปกันก่อนเพื่อนนะ จัดไป ให้มันมีหลากหลายคอนเทนต์นะเพื่อนเนาะ <laughs> จัดไปจัดไปยังไงดีเปิ๊บก่อนผมก็ไม่รู้นะก็ วาดตามจินตนาการตัวเองนะ จะได้แบบไหนก็ไม่รู้ อ๋อ <laughs> เออ เหมือนไหมเพื่อนเหมือนไหม ไม่ผมจะหาดินสอไง หาดินสอไม่เจออันนี้ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็น วาดไปเลยนะครับเพื่อนนะ อันนี้คือ วาดไม่ต้องล่างนะเพื่อนนะ มันก็จะได้ประมาณนี้เพื่อนนะ ถือว่าเป็นลายสเก็ตแล้วกันเพื่อนนะ เป็นไง แต่ความจริงถ้าจะให้อย่างนี้ก็คือให้มันดูดีหน่อยก็จะต้องเอาดินสอล่างอะเนาะนี่ผมใช้หมึกล่าง วาดเลยไงมันก็ลบไม่ได้นะ วาดพลาดก็พลาดเลย เป็นไงเพื่อน <laughs> สุด ยอด สุดยอด ถ้าเป็นสไตล์คอมิกก็จะเป็นแบบ ขีดช่องอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มีช่องปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับเพื่อน <laughs> ส่งงานก่อนแค่นี้ก่อนแล้วกันเพื่อนนะ ชอบกดไลค์กดแชร์เพื่อนนะ สวัสดีครับ